นักเรียนป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้วิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาในเรื่องของการวางเงื่อนไขนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้วนซ้ำตลอดนะคะ เป็นการทำคำสั่งเพียงคำสั่งเดียว แต่วันนี้เราจะมีการวางเงื่อนไขนะคะ เป็นการทำ2คำสั่งพร้อมกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ในวันนี้นะครูสร้างตัวละครไว้2ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็น ตัวละครในเทพนิยายนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือตัวแบ็กแมนนะคะ ตัวนี้นะสองตัวละครตัวนี้นะคะ ทีนี้ดูซิว่าเราจะมาทำอะไรกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะใช้โค้ดที่คุณครูเคยสอน เมื่อผ่านไปแล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็คือคุณครูจะใช้เคลื่อนที่สุ่มกับตัวละครแบทแมนนะคะ แล้วก็จะวางเงื่อนไขว่า ตัวละครตัวเนี้ย ตัวละครในเทพนิยายตัวเนี้ยนะคะ มันจะเดินไปเดินมา ตัวเนี้ยก็จะบินไปบินมานะคะ สุ่มพื้นที่ในการบิน แต่ถ้าเมื่อใดที่2ตัวนี้นะคะ 2ตัวนี้ตัวละครตัวเนี้ยมาเจอกันหรือชนกัน ให้ทุกอย่างเนี่ยหยุดนิ่งนะคะ แต่ถ้ามันไม่ชนกันมันก็จะบินไปเรื่อยๆ ก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อใดที่มันชนกันปุ๊บทุกอย่างจะหยุดนิ่งนะคะ เป็นการวางเงื่อนไขนะคะ ทีนี้มาเอาที่ตัวละครตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือตัวละครของแบทแมนนะคะ ซึ่งครูนะคะได้ทำการเขียนโค้ดให้มันมีชีวิตแล้วเรียบร้อยนะลูก ดูนะโค้ดตัวละครมีชีวิตเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลำดับถัดไปค่ะ คุณครูก็จะเขียนโค้ดให้ น้องแบทแมนหรือน้องค้างคาวเนี่ยนะคะ เคลื่อนที่แบบสุ่มนะคะ ก็คือเอาธงเขียวออกมา ซึ่งคุณครูเคยสอนไปแล้วเนาะ แล้วก็วนซ้ำตลอด แล้วก็ใช้การไปที่ตำแหน่งสุ่ม แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราใส่แค่นี้ถ้าเราใส่แค่ตัวนี้ ซึ่งคุณครูเคยบอกไปแล้ว การเคลื่อนที่ใส่แค่นี้ มันก็จะเคลื่อนที่เพียงครั้งเดียว แต่ถ้าใส่วนซ้ำตลอดไปด้วย มันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลา แต่ถ้าใส่เพียงเท่านี้ นะคะ มันก็จะเคลื่อนที่แบบว่าไวมากนักเรียนดู ปึ๊บ จับตามองไม่ทันเลยทีเดียว เราก็ต้องใส่หน่วงเวลาเข้าไปนะคะ วิธีการใส่หน่วงเวลาก็คือไปที่ควบคุมแล้วก็เอาตัวรอมาใส่เหมือนกับการตั้งค่าของการมีชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะตั้ง 1 วิก็ได้ หรือจะเป็น 6 วิ 0.6 วิก็แล้วแต่ อันนี้คุณครูตั้ง 1 วิเพื่อจะให้มันขยับช้าๆ แบบนี้นะคะ เราจะได้มอง ทันนั่นเองนะคะโอเคนะสำหรับ โค้ดของค้างคาวก็มีแค่นี้นะคะ เอามองชัดๆ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปทำกิจกรรม โค้ดของการสุ่มมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือมี ธงเขียวนะคะ มีวนซ้ำตลอด มีเคลื่อนที่ตำแหน่งสุ่ม แล้วก็มีการหน่วงเวลา มีแค่ 4 โค้ดเท่านั้นนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะไปเขียนโค้ดที่ตัวละครในเทพนิยายนะคะ ตัวละครในเทพนิยายเนี่ยมี เราจะวางเงื่อนไขในที่ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ เราจะเอาโค้ดที่คุณครูเคยสอนมาผนวกกับ โค้ดใหม่ที่เราจะเรียนก็คือการวางเงื่อนไขนั่นเอง โค้ดที่คุณครูเคยสอนที่เราจะใช้ในวันนี้คือให้ตัวละครในเทพนิยายเนี่ยเดินไป เดินมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็คือเอาธงเขียวออกมาก่อนปุ๊บ หลังจากนั้นนะคะ โค้ดของการเดินก็คือการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ แต่เคลื่อนที่ยังไงจะไม่ให้มันหายไป ก็ต้องไปที่ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับ แล้วก็ให้เดินเป็นซ้ายกับขวา เพราะว่าถ้าไม่ใส่ซ้ายกับขวาเนี่ยตัวละครจะทำการกลับหัวนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่วิสัยของการเดินนะคะ แล้วก็ถ้าใส่โค้ดเพียงเท่านี้ นะคะ มันก็จะเคลื่อนที่เพียง1ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะคะ ต้องมีการเพิ่มวนซ้ำตลอดเข้าไป ชึบแบบนี้ครอบไปเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาดูทางส่วนพักโค้ดตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เรามาดูทางส่วนของโค้ดที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือโค้ดของการวางเงื่อนไข เราจะใช้คำว่าเราจะวางเงื่อนไขแค่1เงื่อนไขก็คือถ้าแล้วนะลูก ถ้าจุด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  ถ้าทำอันนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นนะคะ การวางเงื่อนไขนะคะ เราจะบวกควบคู่ไปกับการตรวจจับ นะคะ การตรวจจับตัวนี้คือใช้สำหรับวางเงื่อนไข นักเรียนสังเกตคุณครูซูมให้ใหญ่ๆ ถ้าแล้วก็จุดจุดจุดแล้ว นักเรียนสังเกตมันมีรวงผึ้งอยู่ตรงนี้นะคะ รวงผึ้งเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหม ใช้ผนวกคู่กับการตรวจจับนะคะ คุณครูจะเอาเป็น ถ้า แตะนะคะ แตะตัวชี้เมาส์ แตะตัวชี้เมาส์ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นอันอื่นได้ ถ้าตัวละครในเทพนิยายตัวนี้สัมผัสกับแบทนะคะ แบทก็คือตัวนี้นั่นเองนี่ เห็นไหมเชื่อมโยงกัน ถ้าสัมผัสกับแบทจะให้มันหยุดทุกอย่าง นี่อยู่ในส่วนของควบคุมนะคะ หยุดทั้งหมด หยุดการกระทำทั้งหมด หยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะ โอเคนะ ถ้าเราวางเงื่อนไข ตอนแรกเราเอาถ้าแล้วออกมาใช่ไหมคะ ในส่วนของควบคุมก็คือจะวาง1เงื่อนไข จริงๆแล้วมันสามารถวาง2เงื่อนไขได้นะคะ แต่เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเรียนเป็นลำดับถัดไปนะคะ ถ้าแล้วมิฉะนั้น วันนี้เราเรียน1เงื่อนไขก่อนคือถ้าแล้ว และเราก็เอาตัวคำว่าแตะมาติด มาใส่รังผึ้งไว้ ถ้าแตะ ถ้าตัวละคร ตัวเนี้ย นะคะ แตะที่หรือสัมผัสหรือโดนที่แบทแมนเมื่อไหร่ก็ให้หยุดทุกอย่างนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้โค้ดแบบนี้แล้วเราก็นำมาประกอบ โดย ใส่เข้าไปอย่างนี้ลูก ดูตำแหน่งให้ดีนะคะ ใส่เข้าไปข้างใน ตอนแรกเรามีอยู่แค่นี้ใช่ไหมก็คือเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ดูนะ ตอนนี้เราเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาไม่เกิดผลอะไรเลย ต่างคนต่างเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ แต่เราจะใส่เงื่อนไข อันนี้คือโค้ดที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ทั้งการเคลื่อนที่ปกติแล้วก็การเคลื่อนที่สุ่ม นะคะ ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนที่ที่เรากำหนดเงื่อนไขบ้างนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้ที่เรากำหนดเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปนี่ต่อเข้าไปอยู่ในวนซ้ำตลอดเหมือนกัน นะคะดูสิ่งที่เกิดขึ้นลูก หยุดเห็นไหมหยุดทุกอย่างเลย หยุดทุกอย่างเลยเห็นไหมพอมันสัมผัสกันหยุดทุกอย่างสมมุติครูจัด ลำดับ เห็นไหมเนี่ยถ้ามันไม่โดนกันมันก็จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆแต่เมื่อใดที่มันสัมผัสกันนี่เห็นไหมสัมผัสกันหยุดทุกอย่างทันทีตามเงื่อนไข ที่เรากำหนดไว้ว่าหยุดทั้งหมดเอาใหม่ จัดตำแหน่งใหม่ ลองเล่นใหม่ มันก็จะบินไปเรื่อยๆถ้ามันไม่โดนกันมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะโดนกันพอมันโดนกันปุ๊บหยุดอันนี้คือการวางเงื่อนไข1เงื่อนไขนะคะสำหรับครั้งนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องของเงื่อนไขนักเรียนดูโค้ดดีๆนะลูก ดูตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปทำกิจกรรมนะคะทีนี้คุณครูจะอธิบายต่อในเรื่องของกิจกรรมว่าเราจะทำอะไรบ้างสักครู่นะคะ มาในส่วนของกิจกรรมนะคะหลังจากที่นักเรียนเข้าลิงก์กิจกรรมแล้วจะเจอหน้านี้นะคะคำสั่งหรือคำชี้แจงอยู่ในส่วนนี้ก็คือลากและวางโค้ดในกลุ่มให้ถูกต้องเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วเลยคุณครูจะมีมาให้2กลุ่มดูนะ กดเข้าไปปุ๊บจะเจอ2กลุ่มแบบนี้นะคะอันนี้การจัดวางหรือการรูปแบบของหน้ากิจกรรมเนี่ยจะแล้วแต่ว่านักเรียนเนี่ยทำแนวตั้งหรือแนวนอนนะลูกมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของนักเรียนนะคะจะมีกลุ่มที่1คือเคลื่อนที่แบบสุ่มแล้วก็มีการวางเงื่อนไขนะคะซึ่งคุณครูมีกำกับหมายเลขไว้เมื่อกี้ส่งให้ดูแล้วว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะคะนักเรียนเวลาทำ เคลื่อนที่แบบสุ่มมีทั้งหมด4โค้ดก็คือหมายความว่าจะต้องเอาคำตอบทั้งหมด มันจะมีคำตอบอยู่ในนี้4อัน ส่วนการวางเงื่อนไขมีทั้งหมด8เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าหลงกลนะระบบมันจะทำมาให้เท่ากันทำช่องมาให้เท่ากันแต่จริงๆแล้วตัวนี้นะคะมันมีคำตอบเพียงแค่4นะคะแต่อันนี้จะมีทั้งหมด8เลยนะคะวิธีการก็ดูนะคะครูกำหนดหมายเลขมาให้แล้ว1กับ2มันจะมีบางโค้ดที่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นครูจำเป็นต้องกำหนดหมายเลขอย่างเช่นคลิกธงเขียวเนี่ยนะคะมี2อัน1 2แบบนี้เฉลยไปแล้ว1อย่างละ1นะคะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้นะคะแล้วก็เมื่อ ตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งคำตอบแล้วก็จะโชว์คะแนนขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ โดยคะแนนนะคะ ที่นักเรียน เห็นเนี่ย นะคะ มันจะเป็นคะแนนเต็มเท่าไหร่ครูไม่แน่ใจมันจะมีคะแนนที่เป็น ในลักษณะเกมกับคะแนนความถูกต้องครูจะเน้นคะแนนความถูกต้องนะคะ ก็คือเต็ม 12 นะคะ ก็คือมี 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด 12 คำตอบก็คือ 12 คะแนนนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ